สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเดินระบบดูดปุ๋ยนะครับนี่นะครับ อันนี้คือท่อเวนทูรี่ขนาดสี่หุ่นนะครับ เห็นไหมครับ โดยต่อบายพาสขึ้นมานะครับเห็นไหมแล้วมีวาล์วกั้นที่บายพาสตรงนี้นะครับ เพื่อหลีน้ำให้มันขึ้นไปข้างบนนะครับ น้ำก็จะผ่านท่อเวนทูรี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมมันจะทำตัวนี้จะเรียกว่าท่อเวนทูรี่นะครับทำเล็กๆเพื่อเร่งความเร็วของน้ำเพื่อจะได้สร้างสุญญากาศดูดปุ๋ย ขึ้นมาตามสายเล็กๆนี่นะครับ นะครับผ่านกรองแล้วขึ้นมา ดูดเข้าผสมกับน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็วกกลับเข้าไปในท่อเมนนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมทำการประกอบก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบตัวดูดปุ๋ยนะครับผม จะได้ยินเสียงน้ำผ่านแล้วก็เสียงอากาศดูดนะครับ นี่นะครับ น้ำที่มันดูดก็ค่อยๆลดลงไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ ใกล้จะถึงกองแล้วนะครับผม อ่าตอนนี้ถึง กองดูดจนถึงกองแล้วนะครับ ถ้าถึงกองอากาศเข้าก็จะไม่ดูดแล้วนะครับ ในการดูดปุ๋ยนี่ต้องหลีตัวนี้นะครับเพื่อให้น้ำ ขึ้นไปข้างบนนะครับผม เพื่อเร่งความเร็วของน้ำเพื่อจะได้ดูดปุ๋ยตรงนี้นะครับที่ท่อเวนโทรี่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นก๊อกน้ำไว้นะครับไว้เติมน้ำ นี่นะครับผม ไปผมจะ ทำการติดตั้งลูกลอยนะครับ เอาไว้ที่หัวกะโหลกนะครับใกล้ๆหัวกะโหลก เวลาใช้งานแล้ว เวลาน้ำแห้งนะครับ ลูกลอยตัวนี้ก็จะตกลงมา จะเอาไว้สูงกว่าหัวกะโหลกนิดนึงนะครับเวลาลูกลอยตกลงมา ให้ปั๊มนี่หยุดการทำงานนะครับ ป้องกันปั๊มรันได้นะครับ เพราะว่าปั๊มมีราคาแพงนะครับผม ลงทุนตัวนี้ไปก็ตัวละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ป้องกันอีกชั้นหนึ่ง เวลาน้ำต่ำกว่าฟุตวาล์วหัวกะโหลกนะครับก็ให้มันหยุดการทำงาน เดี๋ยวผมทำการติดตั้งก่อนนะครับ เราจะทำการต่อนะครับก็มาเช็คสายไฟกันก่อนนะครับ ว่า ลูกลอยให้ตกแล้วมันตัดนะครับนี่ ถ้ามันตกอย่างนี้ น้ำน้อยอย่างนี้แปลว่าให้มันตัดการทำงานนะครับตอนนี้ผมได้คู่ละสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ ถ้าน้ำขึ้นมา ให้มันต่อการทำงานนะครับเห็นไหมครับ ถ้าน้ำแห้งลงไปปุ๊บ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 ก็ให้มันตัดการทำงานนะครับให้ปั๊มหยุดนะครับ เวลาน้ำมาก็ให้ปั๊มทำนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้าน้ำแห้งก็ให้มันตกลงไปอย่างนี้ก็ปั๊มหยุดการทำงานนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงินนี่ก็ ย้ายจากสีน้ำตาลมาสีน้ำเงินนี่ก็ การทำงานก็สสลับกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าตกมันก็จะต่อนะครับ ถ้าขึ้นมันก็แห้งมันก็ตัดนะครับ มันจะสวนทางกับเมื่อกี้นะครับผม ใครอยากเอาไปใช้ดัดแปลงอะไรก็ หาซื้อมาใช้ได้นะครับ ผมได้ทำการดึงหัวกะโหลกขึ้นมานะครับ นี่ทำการติดลูกลอยไฟฟ้าไว้นะครับ ไว้ใกล้ๆหัวกะโหลกนะครับ เวลาน้ำแห้งก็ให้มันตกลงมา ให้ปั๊มหยุดการทำงานนะครับ ก่อนที่มันจะ rundry นะครับผม ก็เดินสายลงไปใน น้ำบ่อเลยนะครับขึ้นไปหาปั๊มตัดที่สายไฟที่ปั๊มได้เลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้ทุกอย่างก็ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็จะทำการทดสอบครับ ตอนนี้ระบบก็พร้อมแล้วนะครับเรามาทดสอบกันนะครับ ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยน้ำ เปิดน้ำใส่ภาชนะผสมปุ๋ยให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการหรี่วาล์วตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ ขั้นระหว่างบายพาสนะครับ หรี่วาล์วตัวนี้ จนได้ยินเสียง ดูดนะครับ เห็นไหมครับ จะได้ยินเสียงอากาศดูดเข้าไปนะครับ หลีวาล์วตรงนี้จนได้ยินเสียงอากาศดูด แล้วมันก็จะเริ่มดูด น้ำ ขึ้นไปนะครับนี่ที่เราผสมปุ๋ยไว้ เรามาดูแปลงผักกันนะครับ ปุ๋ยก็จะเข้ามาผสมรดแปลงผักของเรานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็แยกเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับนี่ต้นมะนาวนะครับ ก็ลดเป็นต้นๆไปนะครับ ตัวนี้พุ่มใหญ่ก็ใช้มินิสปริงเกอร์เลยนะครับนี่ กระจายวงกว้างเลยนะครับ โอ้ต้องหาอะไรมาถ่วงไว้ครับอันนี้มันจะลอยนะครับผม พอปุ๋ยหมดแล้วก็ เปิด นี่ให้เต็มเลยนะครับมันก็จะไม่ดูดปุ๋ยแล้วนะครับเสียงก็จะเงียบไป นี่นะครับ ปั๊มตัวนี้ก็จะทำการตั้งเวลาไว้นะครับทำงานตามตั้งเวลาไว้ถ้าเกิดว่าน้ำหมดก่อนตั้งเวลาจะตัดนะครับ เราก็จะมีลูกลอยไฟฟ้า ตัดอยู่ข้างล่างนะครับ คอยตัดไว้ไม่ให้กันมอเตอร์มัน rundry นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ปิดงานครับผม รับทรัพย์